เฮ้ยเธอทำอะไรอ่ะ
อ๋อฉันจัดห้องไลฟ์สดใหม่ไง
ฮะ ห้องไลฟ์สดไหม
ฉันเพิ่ง ฉันเพิ่งย้ายมาเป็นเป็นแบบห้องส่วนตัวเลยนี่
โอ้โห
แล้วก็มีพระบูชานี้ตอนนี้ยังไม่ได้จัดการเลยนี่ดูดิของยังไม่เรียบร้อยเลยแต่ว่าวันนี้มันเป็นวันที่เราต้องแบ่งปันพระเครื่องให้กับ
โอ้โห
FC ของเราแล้วแล้วนี่ก็เป็นโต๊ะทำงานของผมนะฮะ อันนี้ก็เป็นพระ นี่พระหมดเลยนะที่กล่องตรงนี้คือพระหมดเลยนะนี่ให้ดู นี่เพิ่งย้ายมาจริงๆเลยพี่ ย้ายมาจริงๆเลยครับอันนี้เป็นพระบูชาหมดเลยนะครับพวกนี้ก็จะเป็นพระบูชาตั้งหน้ารถนะครับแล้วก็มาดูที่ทำงานผมนะนี่
ค่ะ อือหือ
นี่พระหมดเลยนะในกล่องนะครับนี่คือพระหมดเลย นี่ให้ดูนะ ให้ดูแบบทีละอย่างเลย นี่นี่บ้านผมมีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ
อืม
อันนี้เป็นพระหลวงปู่ทวดเอ้ยหลวงพ่อคกนะครับ แล้วก็มีกล้องสองพระด้วยนี่ มีหมดทุกอย่างเลยนี่พระบูชาตั้งหน้ารถนะครับ แล้วก็วันนี้ครับนี่เราจะมีไลฟ์สดครับนี่เลย วันนี้นะครับเราจะเทขายแบบนี้ครับจบเท่าไหร่เท่านั้นจบเท่าไหร่เท่านั้นครับนี่เราจะเทขายกันแบบนี้ เราจะเทขายกันแบบนี้เลย ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนี่มีหลวงพ่อนี้ด้วยครับ นี่นี่ดูกล่องเดิมๆ ใครรู้บ้างครับว่ากล่องในนี้คืออะไร เฉลยเลยไม่ต้องรอคลิปหน้าแล้วนี่ครับเปิดออกมาครับนี่เดิมๆจากวัดเลยนะครับเป็นกล่องชุดที่หกเห็นไหมครับเป็นชุดที่หกนี่ เป็นหลวงพ่อโสธรครับชุดที่หก นี่ฮะ หลวงพ่อโสธรกรมตำรวจแปดสิบปีครับ นี่สวยทุกองค์แชมป์ทุกองค์ อยู่ในมือเอ็มพระหลักแล้วครับนี่นี่อันนี้เฉพาะในกล่องนะ เดี๋ยวผมให้ดู มีอีกเยอะครับ ในไหนเอ่ย อันนี้เป็นอาจารย์นำครับอาจารย์นำวัดดอนศาลาผมเก็บไว้เป็นตับเลย นี่ฮะ นี่ดู นี่หลวงพ่อโสธรเก็บไว้เป็นร้อยครับ เพราะว่า FC ของผมเนี่ยตามหาหลวงพ่อโสธรเยอะมากแล้วก็หลวงปู่ทวดผมเยอะมากผมก็เลยต้องเช่า เตรียมพร้อมสำหรับลูกค้าผมนะฮะเพราะว่าถ้าผมยกมาขายเลยเนี่ยมันหมดเลยครับ ผมก็เลยต้องแอบไว้เพราะลูกค้าเขาจ้องจะเล่นผมอยู่ <laughs> อ่ะเรามีอะไรอีกครับ แอดมิน อันนี้อะไร
สองสี่
อันนี้เป็นสองสี่โลหะครับนี่ผมเก็บแบบนี้เลยครับ เป็นลุงลุงหมดเลยนะเป็นสีลุงหมดเลยนะที่ผมเก็บนะครับ อันนี้อะไรพระยุคกลางนะครับนี่ผมเก็บทุกแบบนะครับใครมีแบบไหนก็ลองส่งมาขายผมได้นะครับ ใครมีแบบไหนส่งมาขายนี่
อันนี้เป็นเซินเซินเจิ้น
ว่าน ว่านสนเจิ้นครับรุ่นประสบการณ์หอตกผมก็เก็บเป็นสิบครับนี่ผมเก็บทุกอย่างครับอะไรที่เป็นพระเครื่องยอดนิยมผมเก็บหมดครับ อันนี้เป็นอาจารย์นำนี่ อ่า อาจารย์นำวัดดอนศาลาครับตรงนี้มีอีกไหม ทีเดียวเลยฮะ
มีอีกเยอะมาก
โอ้ถ้าให้รีวิวมันคงไม่หมดครับอันนี้ มีแค่ห้าองค์ครับตอนแรกผมมีอยู่ห้าสิบองค์ตอนนี้เหลือห้าองค์แล้วเป็นหลวงพ่อเสมเขมโกครับเป็นเนื้อปากก้าครับเจ้าแม่กวนอิมพันมือไม่ตัดปีกครับนี่ มีเหมือนกันนะใครนับถือหลวงพ่อเกษมเขมโกก็จัดไปได้ อันนี้เป็นพระยุคกลางครับ หลวงปู่ทวดยุคกลางพ่อท่านคิงอาจารย์นำพ่อเพิ่มนะฮะเรามีหมดเลย มีอะไรอีกครับแอดมิน ยกมันเลยดีกว่าครับแอดมิน
ยกไม่ไหวหนักมาก
โอ้โหมันเยอะมากครับผมก็ไม่รู้ว่าจะรีวิวยังไงครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นบัตรพวกบัตรรับประกันแล้วก็หวยครับ นี่ฮะ
หนักมาก
ถ้าเป็นพวกเม็ดแตงพวกอะไรพวกเนี้ย เนี่ยหยดน้ำ เม็ดแตง
พายุกลางอันนี้เราเก็บ
เพราะพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ครับเป็นพระยุคกลางๆครับผมผมมีเป็นถุงครับแล้วหนักมาก หนักมากนี่เรามีหมดครับ นี่ แล้วผมก็รับจำนำพระเครื่องด้วยนะครับรับจำนำพระเครื่องก็ลองส่งรูปมาดูนะครับมาตีราคากันได้นะฮะถ้าใครสนใจ ที่จะบูชาหรือว่าจะ ปล่อยผมก็สามารถติดต่อมาที่ เอ็ม พระหลัก FC นะครับอ๋อนี่เป็นพระที่จำนำอยู่ครับนี่ เราจะเก็บใส่กล่องให้อย่างดีครับพระที่จำนำของลูกค้าเราจะเก็บใส่กล่องให้อย่างดีใครมีแบบไหนก็ลองทักมาคุยกันได้นะครับผมแล้วเจอกันคืนนี้ครับหนึ่งทุ่มตรงครับกับ เอ็ม พระหลัก FC ครับของแท้ต้องมี Modify และผู้ติดตามหนึ่งล้านครับแล้วพบกันครับหนึ่งทุ่มตรงกับ เอ็ม พระหลัก FC ครับ